ผัดเผ็ดเป็ดย่างค่ะคุณผู้ชมหรือแกงเผ็ดเป็ดย่างเนาะ นี่ค่ะแห้งๆแซ่บๆอร่อยถึงใจนะคะวิธีทำไม่ยากเลยค่ะเราไปทำพร้อมๆกันนะคะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้เมย์มาชวนทำผัดเผ็ดเป็ดย่างค่ะ เป็นเป็ดย่างที่เราซื้อมานะคะที่เขาแช่แข็งไว้เนาะ ก็ก่อนอื่นเมย์จะมารวนเป็ดซ้ำก่อนนะคะ เพื่อให้เป็ดเขามีรสมีกลิ่นหอมเนาะ รวนก็จะใส่น้ำมันนิดหน่อยนะคะ ใส่น้ำปลา โอ้โหเสียงฟ้าร้อง ฝนใกล้จะตกค่ะ นี่ค่ะเรารวนเป็ดย่างของเราอีกทีหนึ่ง เนี่ยนะคะรวนให้เขาหอมให้น้ำแห้งๆก่อน เวลาแกงมาเนี่ยจะอร่อยมากๆเลยคุณผู้ชม อันนี้เป็นอีกเคล็ดลับหนึ่งที่ทำให้แกง เป็ดเนาะผัดเผ็ดเป็ดย่างของเราเนี่ยอร่อย ต้องใช้เวลารวนหน่อยนะคะ นี่ค่ะ เขาก็ให้กลิ่นที่หอมแล้วนะ ตอนรวนแม่จะใส่ผงปรุงรสไปหน่อยนะคะ โอเคเนี่ยค่ะพอน้ำเขาแห้งดีอย่างนี้แล้วนะ ก็ปิดไฟนะคะแล้วก็เดี๋ยวเอาเป็ดออกมาพักเอาเป็ดเราออกมาพักไว้ก่อน เสร็จแล้วก็กระทะเดิมเลยนะคะเติมน้ำมันเพิ่มไปนิดหน่อย เป็ดเราประมาณจานหนึ่งเนาะ ใส่พริกแกงไปเลยค่ะประมาณ1ช้อน 1ช้อนนิดๆแล้วกัน ผัดพริกแกงให้หอมนะคะ พอพริก ขออภัยค่ะ จากนั้นใส่เป็ดลงไปเลยค่ะ เป็ดที่เรารวนไว้เมื่อกี้เนาะ เนี่ยกระทะที่ติดแบบนี้หอม ขูดออกมาเลยค่ะ จากนั้นเราก็จะมาปรุงรสนะคะ เมย์ใส่ผงปรุงรสหน่อยเนาะ ใครไม่กินหวานไม่ต้องตัดน้ำตาลนะ เมย์ตัดน้ำตาลนิดหน่อย ใส่น้ำปลาค่ะ ไม่ต้องมากนะ เพราะว่าตอนเรารวนเราใส่น้ำปลาไปบ้างแล้วเนาะ คั่วให้เขาแห้งๆเนี้ยอร่อย นี่ค่ะ จากนั้นนะคะ ใส่พริกอ่อนลงไปเลย ผัดไม่นานมากนะคะ เพราะว่าเป็ดเราสุกอยู่แล้ว แล้วก็ชิมรสตามชอบได้เลย เมย์จะผัดให้พริกสุกอีกสักหน่อยนะคะ ขออภัยนะคะ นี่ค่ะพริกเราก็เริ่มสุกแล้วใช่ไหมคะเมย์ก็จะใส่กะเพราลงไปนะคะ ใส่กะเพราเยอะๆหอมค่ะคุณผู้ชมกะเพรานี่ปลูกเองหน้าฝนนะก็จะงามมากๆ ของเมย์ต้องขออภัยนะคะฉุนมากจามตลอด นี่ค่ะน่ากินไหมคะ กะเพราได้ที่ดีแล้วสุกดีแล้วเนาะปิดไฟเลยค่ะเดี๋ยวเรามาตักใส่จานเสิร์ฟกันนะคะคุณผู้ชม ฉุนกันทั้งบ้านค่ะ เดี๋ยวเมย์ตักก่อนนะ นี่ค่ะคุณผู้ชม ผัดเผ็ดเป็ดย่างของเมย์ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว หน้าตาน่ากินไหมคะ แซ่บๆ เนาะ จะเป็นกับแกล้มหรือกับข้าวก็ได้ค่ะ ลองทำดูนะคะ เผ็ดๆ ร้อนๆ ถึงใจค่ะ ถ้าชอบคลิปของพวกเรา แม่เอ๋ฝากกดแชร์ กดไลค์ กดติดตามช่องครัวแม่เอ๋เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้เมย์ต้องลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ